สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นำเหรียญห้าบาทนะครับห้าบาทรัชกาลที่เก้า มาให้ชมกัน ทีเดียวสามเหรียญเลยนะครับ ทีเดียวสามเหรียญเลยนะครับ จับเซตใหญ่มาสามเหรียญเลยนะครับ จัดเซตใหญ่มาสามเหรียญก็จะมีเหรียญนะครับมีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ทั้งสามเหรียญนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สาม สี่สี่ เป็นเหรียญห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าทั้งนั้นนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ทั้งสามเหรียญนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสิบอันดับ top สิบนะครับ ไม่ได้จัดอยู่ในสิบอันดับ top สิบนะครับ สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะครับสำหรับปีสี่สิบสองเนี่ย ถึงจะไม่อยู่ในอันดับ top สิบก็ยังมีจำนวนการผลิตที่ไม่ค่อยเยอะนะครับ สำหรับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้นะครับจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับ ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี แล้วราคาก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ นะครับ ส่วนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับก็ไม่อยู่ในสิบอันดับ top สิบเช่นเดียวกันนะครับ จำนวนการผลิตเขาก็หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่นเหรียญนะครับ นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่นเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยใหม่ๆเลยนะครับ ก็อยู่ที่ราคาหกสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับนะครับ อันนี้บอกเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ถ้าไม่ได้บอกเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานคงไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับ แต่เหรียญ ยู เอ็น ซี เนี่ยคือเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ สำหรับเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ก็ไม่อยู่ในสิบอันดับ top สิบเช่นเดียวกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยต่ำกว่าร้อยล้านเหรียญนะครับ ต่ำกว่าร้อยล้านเหรียญอยู่ที่เจ็ดสิบหกล้าน ห้าแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับ เอ่อเจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ก็สามเหรียญสามพศสามราคานะครับ ปีสี่สี่นี่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย อยู่ที่ราคาประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับ แต่เหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็อยู่ที่หลักสิบนะครับ หลักสิบนะครับ ห้าบาทขายได้ประมาณสักสิบสอง สิบสามบาทประมาณนั้นประมาณนั้นอยู่ในสภาพที่ พอใช้งานได้นะครับ ไม่ใช่สภาพเก่าขอบบุบขอบบี้อะไรเลยครับถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ ก็ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยก็จะมีราคาดีกว่านะครับ อันนี้มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆกันฟังนะครับ ไม่ได้มารับซื้อประการใดนะครับ คือเอามาให้ดูกันว่านักสะสมท่านไหนอยากจะสะสมให้จำนวนรู้จำนวนการผลิตกันนะครับ เอาฝากไว้นะครับสามเหรียญนะครับสองสี่ไอ้สี่สองสี่สามสี่สี่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับในคลิปหน้าเรามาดูเหรียญกันต่อไปนะครับจะมีเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับ